ยังไม่ไปไหนตะปื๊ด
ข่าวอะไรบ้างแล้ว
ก็ได้ข่าวว่าตะปื๊ดมีฮานอยเนี่ยครับ
อ่ะหาก็หาไปแล้วไงท่านเอาไปเมื่อเช้าแล้ว
โอ้ครับเอาให้พี่น้องดูอีกเนาะ
อะไรไงอ่ะ
ครับครับครับได้แล้วตะปื๊ดโอ้ยขอบคุณมากๆครับห้าน้อยเด้อครับพี่น้อง
เมื่อวานนี่ถูกอันนี้นี่
โอ้เมื่อวานเมื่อวานเข้าใช่ไหมครับ
นี่ศูนย์เจ็ดนี่
โอ้เข้าเจ็ดศูนย์นะครับเมื่อวานเข้า
ศูนย์เจ็ดไม่ใช่เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดวันนี้ไม่รู้จะเข้าตัวไหน
วันนี้เข้าหกสี่แหละเข้าแน่นอน
โอ้ตะปื๊ดฟันธงหกสี่ครับ
ครับ ถ้าไม่ถูกให้เหยียบ
เหยียบตะปื๊ด
เหยียบหัวบันได
โอ้ให้เหยียบหัวบันไดครับโอ้ครับครับครับขอบคุณตะปื๊ดครับ ถ้าไม่ถูกให้เหยียบหัวบันไดมาสันพันวาครับ
มีคนมาขอผมไปเมื่อวานเจ็ดศูนย์ขับมาจากหนองคายมาขอห้าน้อยอย่างเดียวครับ
โอ้โห
เมียเขาทำสระว่ายน้ำ
มาตั้งไกล
ตั้งใจแกถูกเยอะเหมือนกันนะ
มาตั้งไกลมาขอฮานอยอย่างเดียว
ตัวละพันแกบอก
ว่าวันนี้นี่วันนี้ถ้าซื้อตัวละพันนี่
ได้ประมาณเก้าหมื่นเก้าหมื่นแสนเนี่ย
ครับได้แล้วให้เอามาทำบุญที่วัดกุดแห่
ไม่ต้องทำทำทำไมไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาได้แล้วต้องไปเที่ยวเลยใช่ไหม
เก็บไปใช้เองเลยอ่ะ
อ๋อนั่นนั่นตะปื๊ดตะปื๊ดพูดถูกนะ
เงินเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
ครับอ้าวตะปื๊ดพูดถูกครับอ้าวเดี๋ยวพาพี่น้องไป
มาให้ประชาชน
ตอนนี้ที่ได้จังหวะแล้วครับพี่น้อง
สัพเพกาเมจารุเปสิริสิภรตเตจันตริเทวิมาเน ทีเประเตจะคาเมจารุวนะเนเกหวัตุมิเกเต โอมาจิยันตุเทวาสรัสราวิสเมยะพันธปนากา ติสันตาสันติเจยังมุนิวรวัจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมปทันตา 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 สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ลูกเต้าทั้งหลายมามือนี้
ลูกเต้าทั้งหลายมามือนี้
พ้องต้องใจกัน
เห็นพ้องต้องใจกัน
มีความยินดี
ด้วย
มีความยินดี
ซื่น
ต้มซื่น
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
แม่ธรณี
แม่ธรณี
บ่ว่าสิเป็น
บ่ว่าสิเป็น
ผู้วิบูลย์
ผู้พิบูล
ผู้โชติ
ผู้โชติ
ขาว
ผู้ขาว
ผมยาว
ผู้ผมยาว
ตาแห่
ผีตาแห่
แห่
กุดแห่
ผู้กุดแห่
ขาว
ผู้ขี้ปากขาว ผู้สีสุโต
มา
แม่ย่าปทุมมา
มอน
ขอนิมนต์
ทิพย์ นาคีรัตนวดี
นาคีรัตนวดี
นาคีนาท่านนาคีขาวนาคีดำ
นาคีขาวนาคีดำ
ตลอดทั้งผู้เจ้าที่ทั้งหลาย
ตลอดทั้งผู้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ที่ทั้งหลาย
มี
ขอบารมี
ความต้องการ
เห็นพ้องต้องกัน
ขอพึ่งพาบารมีของพวกท่านทั้งหลาย
มาขอเพิ่งพาบารมีของพวกท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ขอให้พวก
ท่านทั้งหลาย
เมตตา สว่าง
สว่างสวัย
ที่ดีที่งาม ที่ประเสริฐ
ที่ประเสริฐ
ที่ท่านจะให้ในวันนี้
ที่ท่านจะให้ในวันนี้
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ถ้าได้แล้ว
ถ้าได้แล้ว
ได้ปัจจัยแล้ว
ได้ปัจจัยแล้ว
ร่วมสร้างร่วมแปลงกัน
ที่ได้ความสร้างความแปลงกัน
เรื่องต่อไป
ให้รุ่งเรื่องต่อไป
บารมีให้ท่านทั้งหลาย
ขอบุญบารมีให้ท่านทั้งหลาย
คอยพุ่มเจ้าที
ขอให้พุ่มเจ้าที่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พวกข้าได้เถิด
ๆจงประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พวกข้าด้วยเถิดสาธุสาธุ
สาธุ
ขอบคุณเลยครับ
เป็นหมด
ก็รอลุ้นกันจักหน่อยนะครับเนาะใน การทำพิธีนะครับ
ครับเดี๋ยวรอสักพักกับเพิ่นกำลังรอการประกาศผลอยู่ครับ
จระเข้เขาขาไปแจกแล้ว ขามันก็ไปแจกแล้ว ขาขามันไปแจก
มื้อนี้พี่น้องหลายครับ อ้าวเสียงรถผู้ใดห้องอย่างน้อบ้านนี้พี่น้องทะเบียนเท่าใดน้อ คันนี้บ่เสียงดังขึ้นเบิ่งนึงหั่น
ครับผมขั้นนี้นะครับ
โอ้ครับ
ขั้นนี้นะครับ ดังมาหันนะครับ
อ่าปูกับป้อยแล้วครับมาเบิ่งคันนี้เราไปเบิ่งใส่กันครับ
เดี๋ยวกลับไปเบิ้งใส่กันนะครับ
ครับสองเจ็ดสี่หกครับ
สองเจ็ดสี่
เสียงรถดังขึ้น ห้องขึ้น ครับสองเจ็ดสี่ครับเอา ครับคันนี้คันนี้ห้องเบิ่งนึงกันครับ
หมายเลขที่รถห้องครับผม
ครับ
ซื้อกับห้องขึ้นมา
ครับอยู่ซื้อกับห้องสองเจ็ดสี่หกครับ
สองเจ็ดสี่หก
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งเลขพระอาจารย์
ไปเบิ้งเลขพระอาจารย์กันต่อครับผม
แปดเก้าหนึ่งครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเด้อจะได้ยังสิเห็นแบบนี้ กล้องหลายพี่น้องเอ้ย
เก้าหนึ่งก็มี
ครับเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
โอ้ได้กัน
คือกันว่าอาจารย์คือกันว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
เห็นไหมครับพี่น้องแปดเก้าหนึ่งครับ อย่าลืมหกกับแปดตัวเดียวกันเด้อครับ แปดเก้าหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เขียนไว้แคปไว้ครับแปดเก้าหนึ่งครับ เอาพี่น้องถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับได้ตัวเลขแล้วก็ไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ไว้ครับ แปดเก้าหนึ่งครับ
เอามาชมบรรยากาศ
ครับให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้พี่น้องโชคดีครับให้โชคดีครับ ครับ แปดเก้าหนึ่งครับ แต่ว่าเมื่อที่เลขพระอาจารย์เห็นอยู่ปากจระเข้คือ สามเก้าหนึ่งอ้าวรถ รถขั้นใดห้องอย่างน้อครับ เอาเอา เอาบาดนี้เอาเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องหนีแล้ว
ค่ะจังไดก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะเนาะพี่น้องสุขมาสุขุสุขคุณนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
ห้ามลืมด้วย เอาอยู่ในทีมงานของอันเดียวกันนะ แม่นวันแม่นนี่นะเด้อ เห็นของมัน รถพระกัน
เอาพี่น้องกาจดไว้แคปไว้เด้อครับตัวเลขครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ เอาว่าเป็นของขวัญปีใหม่เด้อครับสำหรับท่านผู้ชมครับ เป็นของขวัญปีใหม่ครับ สำหรับงวดนี้ครับ ของขวัญปีใหม่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม ปีใหม่
ครับขอให้พี่ให้น้องโชคดีกันทุกคนนะครับเด้อสำหรับตัวเลขชุดนี้ครับ
ก็ให้ เป็น ของขวัญ ปีใหม่ต้อนรับปีเก่านะครับผม
พี่น้องได้ตัวเลขแล้วเข้าไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้หันกลับมาทั้งนี้หายหมดแล้วครับพี่น้อง เห็นแต่เก้าอี้ครับบาดนี้ โอ้พี่น้องก็ไปไหว้ขึ้นกันเนาะครับ
หายหายหมด
อ๋อพี่น้องอยู่นี่ พี่น้องก็หายคือกันนะโอ้ก็ดีใจน้ำพี่น้ำน้องเด้อครับไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ไว้ครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม